riderauto TV
สวัสดีครับ RiderAuto TV ครับ วันนี้ผมอยู่ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานครับ ชั้นสวนน้ำ วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พาเพื่อนๆมาดูอัปเดต ว่าตู้กาชาปองตรงโซนนี้เนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะ หลังจากครั้งที่แล้วที่เราเคยมาตอนต้นปีไปแล้วครั้งหนึ่งครับ นี่ก็ผมว่าก็มีเปลี่ยนหลายอย่างนะ มีของสวยๆ มียายบะดาบพิฆาตอสูรเพิ่มขึ้นมา มีวันพีซครบเซต ข้างบนที่เรากำลังดูอยู่นี้มันจะเป็นของที่อยู่ในตู้เขาก็เอาหยิบมาโชว์ไว้ครับ มายั่วน้ำลายของเราไว้ว่าในตู้ที่กดข้างล่างเนี้ยมีอะไรบ้าง ถ้ากดออกมาแล้วหน้าตาจริงๆมันจะเป็นประมาณนี้นะ เนี่ยเห็นไหมมียายบะนอนห่มผ้าห่มน่ารัก มีอเวนเจอร์ก็มี ก็เรียกว่ากวาดทุกแนว เซเลอร์มูนน่ารักน่ารักแบบนี้เป็นแท่นยืนแท่นใสแท่นเหรียญใสแบบนี้ครับ อ่าแล้วก็มีวันพีซเกาะแก้ว เกาะขอบแก้ว ใครที่ยังไม่มีใครที่ยังสายสะสมยังตามหาอยู่ก็ลองเดินมาที่นี่เลยครับ ราคาก็ไม่แพงนะ เขาคิดมีตั้งแต่หนึ่งเหรียญและสองเหรียญครับหนึ่งเหรียญก็คือห้าสิบบาทสองเหรียญก็หนึ่งร้อยบาท กับของพวกนี้ก็ถือว่าราคาดีต่อใจราคาเป็นมิตรที่มันถูกแบบนี้เพราะว่ามันน่าจะเป็นของของตัวที่มันเรียกว่าอะไรอ่ะมันเอาแล้วอ่ะมันออกมานานแล้วเนาะถ้าใหม่ๆอย่างพวกของไรเดอร์ใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นแบบสองร้อยบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปครับคงไม่มีถูกๆหนึ่งร้อยหรือห้าสิบบาทแบบนี้วันพีซครบเซตแบบนี้เลยที่อยากได้นี่คือเซย่าเนี่ยเป็นไอโกเซนครับสิบสองราศีน่ารักมาก ตัวตุ๊กตุ่นยืนอยู่ในซากปราสาทเห็นแล้วแบบอยากได้มากๆเซย่าสองเหรียญก็ร้อยหนึ่งอันนี้มินเนี่ยนแฟนดิสนีย์มินเนี่ยนชินจังก็มีแมวใครเป็นทาสแมวเนี่ยเห็นแล้วอันนี้ไม่เท่าไหร่ต้องอีกอันนึงอันนี้อันนี้เนี่ยอันนี้น่ารักมากๆเลยใครเป็นทาสแมวเนี่ยเห็นแล้วแบบต้องชอบขนาดผมยังไม่ใช่ทาสแมวผมยังเห็นยังชอบเลยเป็นปิกาจูหลับอันนี้ก็น่ากดครับแล้วก็ที่แจ๋วมากก็คือนี่เลยดาบพิฆาตอสูรครบทีมเนซึโกะ อันนี้คือหน้าตาตู้ของมันครับ อันนี้เจ้าหญิงดิสนีย์เห็นไหม ครบเซต ใครมีลูกสาวเนี่ยซื้อไปให้นะ โอ้โห ถ้าได้สะสมครบเนี่ย ลูกสาวจะต้องปลื้มมากแน่ๆเลยครับ ชักกี้ก็มี น่ากลัวไปอ่ะ นี่เราก็จะดูอันนี้เป็น Marvel Avenger ก็จะดูอันนี้เป็นหน้าตู้แล้วครับ ตัวหน้าตู้เนี่ยมันก็จะบอกว่ามันเนี่ยเป็นรุ่นอะไร เป็นเซตที่เท่าไหร่ อย่างนี้นะ อันนี้เป็นไม่แน่ใจเซตที่เท่าไหร่ เซตที่ห้าป่ะ Endgame เซเลอร์มูน น่าเสียดายที่เดอะมอลล์ครับ ไอ้กาชาปองโซนเนี้ยมันไม่มีไรเดอร์เลย อย่างของเมเจอร์และโยธินเนี่ยมันยังพอจะมีบิวมีไรเดอร์ตัวเก่าๆให้กดบ้าง แต่ที่นี่ไม่มีเลย ถ้าจะมีถ้าจะกดของไรเดอร์เนี่ยต้องเดินไปโซนของเล่นครับ ไปที่ของเล่นเดินเข้าไปลึกๆก็มันจะมีแถวฮาร์เบอร์แลนด์อ่ะ ตรงนั้นจะมีร้านขายของเล่น เป็นเปิดบูธอยู่ ก็ราคาก็จะมีพวก Wonder Light Book มาให้กด ก็สองร้อยเท่าเดิม แล้วก็มีมีของเล่นอย่างอื่นอีกนิดหน่อยเป็นของไรเดอร์ แล้วก็แต่ตอนนี้ที่เยอะที่สุดที่เห็นแทบจะทุกที่ก็คือดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเยอะมาก ส่วนในโซนเดอะมอลล์เองที่เป็นโซนห้างเดอะมอลล์นะก็มีกาชาปองให้กดครับ แต่มันจะเป็นกาชาปองแบบของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักของผู้หญิงในยายบาทเนี่ยไอ้ตัวนี้ไงที่อยากได้น่ารัก อันนี้ก็ร้อยหนึ่ง สองเหรียญ ปิกาจูนอนหงายและนอนคว่ำ สองเหรียญเหมือนกัน อันนี้วนไปแล้วนะ นี่คือครบ ครบทุกตู้แล้ว คราวนี้มาดูตู้ล่างกันครับ มินเนี่ยน นี่ไง นี่ไงที่บอกเซย่า น่ารักอ่ะ มีห้าแบบ มาเซตที่แปดปะเห็นเลขแปดน่าจะเป็นเซตที่แปด นี่เซเลอร์มูน นี่เรือวันพีซ ครบเลย เจ๋วนะ สวยดีครับ ก็วนกันไปเรื่อยๆ ดูทีละตู้ไป ย้อนกลับไปถึงแถวแรก หมาแพนดี้ ซูชิเหรอ ซูชิแมว นี่หมา เพทช็อป หมา โอเค น่าจะหมดแล้ว มาลายก็มี ใช่ไหมลาย เป็นตัวตุ๊กตุนลายก็มี นี่เจ้าหญิงดิสนีย์ อ่าแล้วก็ปิดที่แมวหมดแล้วครับ นี่คือทั้งหมดของตู้กาชาปองเดอะมอลล์งามวงวาน ชั้นสี่ โซนสวนน้ำ วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ ใครชอบใจตู้ไหนก็แวะมากดได้เลยนะ โอเคไม่ดูครบทุกตู้แล้วครับ ก็มาตัดสินใจว่าจะกดตู้ไหนที่เล็งไว้ก็มีสามตู้เนี่ย มียายบะ เวอร์ชันผ้าห่ม อันนี้เหรียญเดียว ห้าสิบ บาท นี่นะ ก็ราคาก็โอเค แต่ว่าอีกอันน่ารักกว่าไหม อันที่นั่งอ่ะที่มีเนสโกะนั่งอยู่อ่ะ เซย่าก็น่ากด แต่กลัวไม่ได้ ไม่ได้เลโอ ไม่ได้ซาจิทาเรียส อันนี้นี่ไงที่บอก สองเหรียญหนึ่งร้อยบาท อันนี้ผมว่าน่ารักสุดแล้วครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรา RiderAuto TV ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงานตะเวนไปถ่ายคลิปที่เที่ยวที่น่าสนใจหรือตู้กาชาปองตามที่ต่างๆมาให้ดูแบบนี้อีกนะ บ๊ายบาย